สวัสดีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เป็นการหาลิมิตโดยการใช้เทคนิคการแยกตัวประกอบครับ ถ้าเป็นโจทย์อย่างนี้คือเราต้องแยกตัวประกอบเพื่อ ให้การแทนค่าเข้าไปแล้วไม่ให้ส่วนเป็นศูนย์ครับ ซึ่งตรงนี้พี่แม็กลองแทนค่าเข้าไปด้วย1ใช่ไหมครับมันกลายเป็น1ลบ1ก็เท่ากับ0เพราะนั้นข้อนี้ส่วนเป็น0เพราะนั้นการแยกตัวประกอบตัวข้างบนเนี่ยมันจะทำให้ มีพจน์ที่มันสามารถตัดส่วนที่มันเป็นศูนย์ออกไปได้ครับ โอเคเรามาลุยกันเลยครับ พี่แม็กโน้ตไว้นิดนึงตรงนี้ครับ การแยกตัวประกอบลักษณะอย่างนี้ก็จะกลายเป็นผลต่างยกกำลังสองนะครับก็จะเป็นสูตร นี้ครับผลต่างยกกำลังสองก็กลายเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b โอเคพี่แม็กโน้ตไว้ตรงนี้ให้ เราก็จะใช้สูตรนี้สำหรับข้อนี้กัน เราลุยกันเลยครับเพราะฉะนั้นตัวข้างบนครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับเป็นลิมิตของ x ยกกำลัง4มันก็คือ x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ตรงนี้ x ตรงนี้ครับเป็นเราแปลงยกกำลัง2เพราะเรามีสูตรผลต่างกำลัง2นะครับ ลบด้วย1ครับ1จริงๆมันคือ1ยกกำลัง2ก็ได้1 1ยกกำลัง4ก็ได้1ใช่ไหมครับเพราะนั้นพี่แม่เขียนในรูปของ1ยกกำลัง2แล้วก็ทั้งหมด ยกกำลัง2อีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เป็น1เหมือนกันนะครับเพื่อให้เข้ากับผลต่างกำลัง2ครับแล้วทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ x ลบ1 x เข้าใกล้1ฝั่ง บวกนะครับตรงนี้ดูให้ดีครับพี่แม็กโนไว้ดูให้ดีพยายามดูโจทย์ให้ดีครับเข้าใกล้1ฝั่งบวกกับเข้าใกล้บวก1เนี่ยต่างกัน นะพี่แม็กโน้ตไว้ตรงนี้ มันจะเป็น x เข้าใกล้1ฝั่งบวกเขาจะเขียนอย่างนี้นะครับเหมือน1ยกกำลังบวกนั่นเองครับนี้ให้เหมือนกับ x เข้าใกล้บวก1อย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยต่างกัน นะครับดูตรงนี้ให้ดีด้วยดูโจทย์ โอเคกลับมาโจทย์เราต่อครับ ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับบรรทัดต่อไปมีค่าเท่ากับ ลิมิตครับทีนี้ ข้างบนเรา ทำฟอร์มให้เป็นผลต่างกำลังสองเราก็จะได้เป็น a ลบ b คูณ a บวก b ครับ a ของเราคือ x ยกกำลังสองครับ ลบ b ของเราก็คือ1ยกกำลังสองนั่นเองก็คือ1นะครับ คูณอยู่กับ a ลบโทษทีครับ a บวก b ก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก1เหมือนกันครับ ทั้งหมดส่วนด้วย x ลบ1 x เข้าใกล้1ฝั่งบวกครับ เราเสร็จบรรทัดหนึ่งละทีนี้บรรทัดต่อไปครับ สังเกตแล้วครับการมาเป็นผลต่างกำลังสองอีกแล้วครับตรงนี้พจน์นี้นะครับ ก็ใช้ผลต่างกำลังสองในอีกบรรทัดถัดไปครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต a ลบ1คูณ a บวก1ครับ คูณอยู่กับ x กำลังสองบวก1ครับทั้งหมดส่วนด้วย x ลบ1 x เข้าใกล้1ฝั่งบวกครับ เห็นไหม ข้อนี้มันยากตรงไหนครับตรงที่โจทย์มันให้ยกกำลัง4มาครับ เราต้องจัดรูปพจน์เนี่ย ให้กลายเป็นยกกำลังสองถึง2ครั้งเห็นไหมเราถึงจะสามารถหาตัวที่มันสามารถตัดได้ อันนี้ก็บอกจุดยากของข้อนี้ไปเลยซึ่งออกบ่อยๆครับลักษณะอย่างนี้ เราต้องมองการแยกตัวประกอบให้ออกครับ ทีนี้เราสามารถตัดอะไรนะครับตัด x ลบ1กับ x ลบ1ตัดได้แล้วนะครับลำดับต่อไปพี่แม็กก็ ลองที่จะแทนค่า1เข้าไปก็ไม่ทำให้ส่วนเป็น0แล้วนี่คือไม่มีส่วนแล้วคือส่วนเป็น1แล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถแทนค่าได้ในบรรทัดต่อไปได้เลยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับพี่แม็กแทนค่า1เข้าไปกลายเป็น1บวก1ครับคูณอยู่กับ1ยกกำลัง2บวก1ครับแล้วกลายเป็น2คูณ2ครับก็เลยเท่ากับ4ครับ ทำโจทย์ข้อนี้ก็ตอบ4ครับ เห็นไหมความยากพี่แม็กถอดทวนอีกรอบนึงความยากของมันคือเราโจทย์มันให้มาเป็นยกกำลัง4ครับ มันเป็นการจัดรูปเป็น x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับกับ1ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2อีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้สูตร ผลต่างกำลัง2ตรงนี้ เบ็ดเสร็จแล้วมันยังไม่จบครับมันยังกลายเป็น x กำลัง2ลบ1อยู่1ตรงนี้มันก็คือ1ยกกำลัง2นั่นเองใช่ไหมครับ ก็สามารถจัดในเป็นผลต่างกำลังสองได้อีกครับ บรรทัดถัดไปจึงสามารถที่จะแทน ตัด x ลบ1กับ x ลบ1ได้ นะครับโจทย์ข้อนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ อย่าลืมไปทบทวนเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลัง3